การตั้งก็ไม่ยากนะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับ แต่พอตั้งแล้วเนี่ยการเข้าเกียร์ก็จะง่ายขึ้นเยอะ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องทุกท่าน สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะพาพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ มาตั้งระยะคลัตช์นะครับ หรือว่าระยะขาคลัตช์ของ KUBOTA KRT140 กันนะครับ เดี๋ยวพาพ่อแม่พี่น้องนะครับ มาดูสาเหตุกันก่อนนะครับ หรือว่ามาดูอาการกันก่อนนะครับ ว่าทำไมเราถึงจะต้องปรับตั้งระยะขาคลัตช์นะครับ ตรงนี้ฮะพ่อแม่พี่น้องเห็นไหมครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ คือขาคลัตช์เนี่ยเขามีระยะให้ตัวนะครับ ลักษณะนี้นะครับ เราจำเป็นจะต้องตั้งนะครับ ก็คือตั้งให้เขาตึงนั่นเอง เนี่ยครับ เขาจะได้ไม่มีเสียงนะครับ แล้วก็ระยะของคลัตช์เนี่ยก็จะได้พอดีเลยนะครับ การตั้งนะครับ เดี๋ยวผมพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปดูใกล้ๆนะครับสำหรับการตั้งระยะของขาคลัตช์นะครับ เขาจะเป็นตัวนี้นะครับ นี่ ตัวในนะครับ นี่ตัวนี้นะครับ ตัวที่ผมขยับอยู่นะครับ ตัวนอกไม่ใช่นะครับ ตัวนอกจะเป็นเบรกนะครับ เบรกด้านขวานะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ เขาก็จะเป็นน็อตเบอร์สิบสี่เหมือนกันนะครับ คลายออกเช่นเดียวกันเลยนะครับ ก็คือหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ ขันเข้าหมุนทวนเข็มนะครับ ตัวกลางนะครับ จะสลับกันนะครับ หมุนตามเข็มเขาจะยุบเข้านะครับ ส่วนหมุนทวนเข็มนะครับ เขาจะคลายออกนะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นขั้นตอนของการปรับตั้งนะครับสำหรับการขันน็อตหัวท้ายนะครับ เขาจะเป็นน็อตเบอร์สิบสี่นะครับ คลายออกเนี่ยจะหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ ส่วนขันอัดเข้าเนี่ยจะเป็นทวนเข็มนาฬิกานะครับ ในส่วนของแกนกลางนะครับ หมุนตามเข็มนะครับ จะยุบเข้าเข้านะครับ ก็คือยุบระยะของเขาเข้านะครับ ส่วนทวนเข็มจะเป็นการนะครับ ยืดระยะเขาออกนะครับ อ่ะโอเคนะครับ สำหรับการปรับตั้งนะครับพ่อแม่พี่น้องก็ ขันแกนกลางนะครับตามเข็มนาฬิกานะครับเพื่อให้ระยะของเขาเนี่ยยุบเข้ามานะครับ โดยที่ ให้ตัวแกนเนี่ยนะครับ ทั้งคันเนี่ยนะครับคันขาคลัตช์เนี่ยนะครับเขาไม่ขยับตัวนะครับก็คือไม่มีระยะให้ตัวนั่นเองนะครับต่อจากนั้นนะครับพ่อแม่พี่น้องก็ ขันล็อกนะครับ เรียบร้อยแล้วครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ก็พื้นที่อาจจะคับแคบหน่อยนะครับแต่ว่าปรับตั้งได้แน่นอนนะครับแต่หากพ่อแม่พี่น้องอยากจะปรับตั้งแบบง่ายๆนะครับก็ให้ถอดล้อฝั่งขวาออกนะครับแบบนั้นจะง่ายเลยนะครับแต่ว่าดูจะเป็นงานใหญ่งานช้างไปนะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับมีช่องให้อยู่นะครับ ในส่วนของการขันอัดนะครับ พ่อแม่พี่น้องไม่ควรจะขันตึงเกินไปนะครับเพราะว่าเราจำเป็นต้องปรับตั้งบ่อยๆนะครับขันตึงเกินไปเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะขันออกลำบากนะครับเอาแค่ตึงๆมือก็พอนะครับ สำหรับระยะการปรับตั้งขาคลัตช์ที่ถูกต้องนะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องนะครับดูตามผมนะครับจะมีจุดสังเกตอยู่สองจุดนะครับก็คือจุดที่หนึ่งจุดนี้นะครับจุดที่สองจะอยู่บริเวณนี้ เนี่ยฮะ จุดแรกนะครับจุดนี้นะครับเขาจะต้องขยับตัวน้อยที่สุดนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ เขาขยับซ้ายขวาได้ไม่เป็นไรนะครับแต่ห้ามขยับหน้าหลัง นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับนั่นคือการปรับตั้งที่ถูกต้องนะครับในส่วนของตัวนี้นะครับ ระยะห่างนะครับนี่นะครับของตัวค้ำ ขาคลัตช์นะครับจะต้องไม่เกิน ศูนย์จุดห้า เซนติเมตรนะครับหรือประมาณครึ่งเซนติเมตรนั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับนี่คือการปรับตั้งระยะของขาคลัตช์ที่ถูกต้องนะครับ เสร็จสิ้นลงไปแล้วนะครับสำหรับการปรับตั้งนะครับของระยะขาคลัตช์ หรือว่าระยะฟรีขาคลัตช์นะครับหรือว่าระยะห่างขาคลัตช์นะครับสุดแล้วแต่พ่อแม่พี่น้องจะเรียกนะครับแต่เขาคือ ใช้หลักการเดียวกันนะครับก็คือการปรับตั้งระยะของขาคลัตช์นั่นเองนะครับ จะเห็นได้ว่าไม่ยากเลยนะครับตรงส่วนนี้นะครับตรงบริเวณขาคลัตช์นี้นะครับตรงนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องควรจะนะครับปรับตั้งอยู่เป็นประจำนะครับเพราะว่าระยะเขาเนี่ยนะครับจะหย่อนลงมาเรื่อยๆนะครับเพราะว่าตัวคลัตช์เขาเนี่ยถูกกินไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับหากถ้าเราไม่ตั้งเลยนะครับแน่นอนที่สุดนะครับตัวนี้จะขยับได้นะครับ ขยับซ้ายขวาไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าห้ามขยับหน้าหลังพอขยับหน้าหลังได้เมื่อไหร่เนี่ยนะครับนี่ตรงบริเวณเขาจะมีบ่าอยู่ตรงนี้นะครับบ่าตัวนี้จะถูกกิน นะครับกินไปเรื่อยๆจนจนเขาจะขาดนะครับ ตรงนี้อันตรายจริงๆนะครับอย่างที่สองก็คือ พ่อแม่พี่น้องจะเข้าเกียร์ได้ยากขึ้นนะครับเพราะว่า ระยะจากแล้วก็จับของคลัตช์เนี่ยนะครับจะผิดเพี้ยนไปนั่นเองนะครับการตั้งก็ไม่ยากนะครับใช้เวลาไม่นานนะครับแต่พอตั้งแล้วเนี่ยการเข้าเกียร์ก็จะง่ายขึ้นเยอะนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมโอเล่หวานฉ่ำและก็ทีมงานสายเสียบพร้อมด้วยทีมงานช่องนางรองพอได้เล็มทุกท่านนะครับ หวังว่านะครับคลิปนี้จะมีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ทางทีมงานทุกท่านนะครับก็คงต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ สำหรับคลิปถัดไปนะครับ พ่อแม่พี่น้องรอชมได้เลยนะครับกับคำว่าเติมน้ำมันผิดชีวิตเปลี่ยน นะครับที่นี่เร็วๆนี้ครับผม